นี่คือการฟอกไตนะคะ แม่ชียากำลังจะฟอกไตให้คุณแม่
นี่
ค่ะ
อันนี้คือโต๊ะที่เราเตรียมอุปกรณ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้คือเป็นโต๊ะสะอาดไว้วางของ อุปกรณ์ก็จะมีแอลกอฮอล์ผ้าอ้อมทิชชู่ถุงน้ำยาล้างไตโลชั่นนะคะ
ค่ะ เนื้อที่
มีกรรไกรมีประมาณนี้ ก็ทำความสะอาด
ขั้นตอนการเตรียมต้องทำความสะอาดอุปกรณ์ก่อนนะคะ
เช็ดจากข้างในวนออกมาข้างนอก
ค่ะ
เช็ดขอบด้วย เริ่มจากตรงไหนก็สิ้นสุดตรงนั้น
ค่ะ
ตรงถังขยะ
แม่ชีท่านเป็นแม่ชีที่มาบวชปฏิบัติอยู่ที่วัดป่าดงแคน ท่านไม่ได้ปฏิบัติแต่ธรรมะ แต่ท่านปฏิบัติอรหันต์ของท่านด้วยนะคะ เป็นภาพที่น่าศรัทธามากๆเลย ไม่ใช่เพิ่งทำนะคะ ท่านทำมานานแล้ว แต่ว่าวันนี้เพิ่งจะมีโอกาสได้เผยแพร่สิ่งที่ท่านทำ เพื่อว่ากุลบุตรกุลธิดาท่านใดอยากจะน้อมไปทำเหมือนท่าน ปฏิบัติตัวเหมือนท่าน จะเป็นภาพที่ดีมาก เป็นสิ่งที่ดีมาก เราจะได้น้อมนำภาคปฏิบัติของท่าน เข้ามาไว้ในตัวเอง ทำเหมือนท่าน นี่คือ
เช็ดต้องเช็ดทำความสะอาดอุปกรณ์
ค่ะ อุปกรณ์ทุกชิ้นต้องทำความสะอาดนะคะ
ดู
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำได้อย่างนี้ พยายามมองเป็นสัจธรรมนะคะ มองให้เห็นธรรมะ สิ่งใดที่เราไม่อยากเจอเราก็ต้องเจอ
เป็นเหมือนพยาบาลไปในตัวเลย
ค่ะ
เช็ด อันดับแรกสายออกมาก่อนพลิก พลิกตัว
ฟอกกี่ข้างคะ
ข้างเดียว
ข้างเดียว นี่
เออเราจะ
อ๋อ
นี่คือสายสายที่ต่อ
ค่ะ ต่อออกมาจากตรงไหนคะ
ท้อง
ต่อจากข้างในใช่ไหม
ท้อง
จากไต
ค่ะ จาก
ตรงนี้
อันนี้คือถุงถุงน้ำยาฟอกไตนะคะ
ค่ะ ค่ะ ถุงน้ำยา นี่ แต่ละครั้งใช่ไหม ต้องใช้ประมาณนี้
ใช่ แต่ละครั้ง
ค่ะ
เมื่อฉีกถุงเสร็จก็ไปล้างมือล้างมือต้องล้างมือบ่อยๆ
ค่ะ
ตอนหันมาทางนี้ตอนนั้น
ค่ะ นี่คือ จับอะไรนิดอะไรหน่อยก็ต้องล้างนะคะ เพราะว่า ทุกอย่างต้องผ่านเข้าไปในร่างกายของผู้ป่วย
ล้างมือก็ต้องมีเจ็ดท่าเจ็ดขั้นตอนนะคะ
ค่ะ
ต้องต้องให้ครบทุกท่า ใช้ข้อศอกน่าจะ
ทำให้ถูกวิธีทุกขั้นตอน มันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากเลย ต้องเป็นกุลบุตรกุลธิดาเท่านั้นถึงจะทำได้ยอดเยี่ยม
อย่าไม่เตรียมมาฝั่งนี้ก็ได้ถ้าหลวงพ่อไว้
ตรงไหนคะ ตรงนี้
นี่คือถุงน้ำยา
นี่
เป็นอย่างนี้เห็นไหม
ค่ะ นี่ จะมีสายยาง มีถุงน้ำยาจะเหมือนน้ำเกลือ นี่นะคะ ค่อยๆออกมาทีละนิดทีละนิด
ต้องแกะ
ลงคอไปนี่ติ
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่แต่เราไปแล้วแม่จวงกันอาหารไปเลย
ค่ะ ไม่เป็นไร ตรงนี้ไม่เห็นโต๊ะได้มุมที่สวย
ก็คนที่ฟอกไตทางหน้าท้องก็จะฟอกประมาณนี้นะคะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะบางคนก็ลังเลตัดสินใจว่าไม่ฟอกไม่ฟอกพอไม่ฟอกบางทีมันก็ถึงตอนนั้นมันจะลำบากหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกน้ำท่วมปอดมันก็จะเหมือนคนคนใกล้ตายนะแม่ก็ต้องยัดท่อเข้าโรงพยาบาลพอไม่ไหวสุดท้ายก็ต้องตัดสินใจฟอกตอนแรกแม่ก็ว่าจะไม่ฟอกเหมือนกัน
ค่ะ
กลัวไม่อยากผ่ากลัวแต่พอได้ฟอกแล้วก็ดีขึ้นสบายใจขึ้นหายใจสะดวกขึ้นนะคะ
ไม่ว่าสัตว์และมนุษย์เนาะ กลัวความตาย กลัวความเจ็บปวดกันทั้งนั้นแหละ แต่สุดท้ายเราก็ต้องตัดสินใจ
แล้วทีนี้ก็จะปล่อยน้ำยา
ค่ะ นี่ ปล่อยเข้าไปข้างในใช่ไหม
ใช่
อ๋อก็จะมี
ปล่อยปล่อยออกก่อนมันมีน้ำยาที่อยู่ข้างในแล้วที่ใส่ไว้เมื่อตอนตีห้า
ค่ะ
นี่จะปล่อยของเก่าออกจะเอาของใหม่เข้า
ค่ะ อ๋อ มันมีขั้นตอน มีขั้นตอนของเขาอยู่
นี่คือเห็นไหมน้ำยาไหลออกมาแล้วเห็นไหมแม่ตัว
ค่ะ นั่น นี่น้ำยาที่อยู่ข้างในที่ฟอกเอาฟอกไว้ตอนเช้า
ใช่เอาที่ใส่ไว้เมื่อคืนนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ตอนเออตอนตอนตีห้าประมาณตีห้า
ค่ะ แม่ชีจะต้องดูแลแม่ทุกนาฬิกาถึงห้าตีห้า
ตีห้าห้าโมงเช้าแล้วก็ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเช้า ห้าโมงเย็นห้าทุ่ม
ห้าทุ่ม กว่าจะเสร็จก็เที่ยงคืน
ค่ะ นี่แม่ชีท่านท่าน
ต้องลงเวลา
พุทโธ
จะปล่อยน้ำยาล้างไตเข้ามาแช่ไว้ในท้องเป็นการล้างไตผ่านทางช่องท้องนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนที่จะปล่อยต้องไล่ไล่สายอากาศออกก่อนมันมีฟองอากาศไม่ให้อากาศเข้าไปในท้องนะคะโดยการเปิดตัวนี้เพื่อให้มันไหลลงถุงนี้ไปก่อนนับหนึ่งถึงห้านี่เปิดแล้วนะเปิดนะเออลืมบอกว่าตรงนี้ต้องหักแกนตัวนี้ก่อนหักเหมือนหักขาเขียดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หักตรงนี้เพื่อมันไม่ไม่งั้นมันไม่ไหล
อืม
อืมแต่ว่าตรงนี้ต้องปิดไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้มันเข้าท้องเดี๋ยวอากาศจะเข้าไปปล่อยทิ้งลงตรงนี้ก่อนลงตรงนี้นับหนึ่งถึงห้านะคะดูน้ำจะไหลนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าปิดมันไล่อากาศฟองอากาศไปหมดแล้ว ก็เปิดวาล์วตัวนี้ให้มันไหลเข้าท้อง
อืม อืม
ใช่เราจะถุงนี้มีปริมาตรที่ สองพัน มิล แต่ว่าเราจะปล่อยแค่ หนึ่งพัน เพราะว่าท้องเพิ่งผ่าตัดมาใหม่
บ่ปล่อยเบิดติ
ค่ะ
จะไม่ปล่อยหมดที่เหลือก็คือทิ้งลงชักโครกเลย
อืม
แล้ว
แต่ว่าต้องตัดเอาแต่น้ำทิ้งไม่เอาถุงนะ
โอ้
ไอ้ไอ้ตัวอยู่ข้างบนเป็นตัววัดใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะตอนนี้คือสอง สองกิโล แต่เราจะให้ขีดแดงๆขึ้นมาถึงเลขหนึ่งก็คือปล่อยไปหนึ่งกิโลก็เหลือหนึ่งกิโล
อ๋อ คือเหลือเท่าไหร่
ตรงนี้
ตรงนั้นจะวิ่งขึ้นวิ่งลงเอง
ทีนี้มันจะวิ่งขึ้นเองพอน้ำออกอันนี้ก็จะวิ่งขึ้น
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ทีนี้น้ำที่เหลือใน
อืม
นี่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 คือ
ถุงเราก็เอากรรไกรตัดตรงนี้แล้วเราเทลงชักโครก
อืม
ส่วนถุงตัวนี้สามารถขายได้เป็น พี วี ซี อย่างดี
ค่ะ
ขายของเป็นของเก่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ตัวนี้ไม่ขายเผาทิ้งเลยเพราะมันเป็นถุงของเสียแล้ว
ค่ะ
อืม
ตัวนี้ก็ตัดแล้วก็เทน้ำลงชักโครกเหมือนกัน
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีแล้วแต่สรีระร่างกายของแต่ละคนไม่ไม่เท่ากัน
ค่ะ อันนี้แม่ชีถอยมาตะวันตกหน่อยนี่คือ ตอนนี้กำลังไหลเข้าใช่ไหมคะ
ค่ะกำลังปล่อยถุงน้ำเข้ามาแช่ ล้างไว้ในท้องตัวถุงน้ำเนี่ยมันจะไปล้างเอาสารพิษขับของเสียไว้ประมาณ ห้าหกชั่วโมงเราจะปล่อยทิ้ง
ค่ะ
อย่างเร็วสี่ชั่วโมงอย่างช้าหกชั่วโมงห้าชั่วโมงค่อยปล่อยก็ได้อยู่ในระหว่างสี่ห้าหกนั่นแหละห่างกันแต่ละรอบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนมากจะปล่อยสักประมาณห้าถึงหกชั่วโมงเพราะว่าสี่ชั่วโมงมันเร็วไปบางทีเราทำงานยังไม่เสร็จเลย บางทีมันก็เลทบ้าง
อ่า ถึง
ตรงนี้แผลใหม่มันอาจจะมีเลือดซึมบ้างแต่บางทีเราก็ล้างแผลเองตรงนี้เราจะล้างเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการล้างแผลอีกทีหนึ่งหลังจากปล่อยน้ำเสร็จ
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวก็เรียกนะคะ
จะ stop เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ล้างละ
ค่ะ เลยค่ะ
เนี่ย stop ไว้ก่อนก็ได้นะคะ
อ่ะ กดตรงไหนล่ะ stop
ตัวสีแดง วิธีฉีดต้องค่อยๆฉีดไม่ให้มันกระเด็นถ้าเราแกะเยอะมันกระเด็นตกลงไปข้างล่างเราต้องทำอย่างนี้ไม่ให้มันกระเด็น
อืม อืม นี่แม่ชีอธิบายเลยนะ
อืม
เพราะว่าแม่ไม่รู้ขั้นตอน
ค่ะต่อไป ล้างมือก่อน
โอ้ มันไปติดอะไรเนี่ยทำไมมันวับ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 
อ๋อมือเจ้าบางกล้องเอาอันเจลล้างก็ได้ทีนี้เราก็
เออ
ตัวข้อต่อเนี่ยหมุนออก หมุนออก ห้ามใช้มือนะเพราะมันสกปรกเราใช้เท้าไม่ถือที่โรงพยาบาลเขาให้ใช้เท้า มือล้างมาแล้วห้ามไปจับ
อืม
ต้องใช้เท้าไป คันคันเอามือไปจับได้เป็นล้างมือมาอีก
จ้า
อืม
นี่ก็ปิดเราจุ่มแล้วก็ปิด
แม่ชีต้องอธิบายนะคะ เพราะว่าแม่ชีเป็นคนทำแม่ชีรู้
อ่า ทีนี้ก็ ตรงนี้ทิชชู่พับ
อืม
พับปึ๊บแล้วก็ห่อไว้กันฝุ่น แล้วก็พัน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 
อืม
ตัวเนี้ย
สกอตเทปติดไว้
พลาสเตอร์
เลยค่ะ
แล้วก็เก็บเข้ากระเป๋าเหมือนเดิม ถือว่าเป็นอันเสร็จในการล้างไตเที่ยวนี้
อื
ทีนี้เราก็เอาน้ำยาลงมาชั่งว่ามันออกไปเท่าไหร่ได้กำไรหรือขาดทุน น้ำยาที่ปล่อยมาเมื่อกี้ ชั่งเลย
นี่นะคะ คือของเก่าที่ออกมาเอาไปชั่ง
อ่ะ
เท่าไหร่เอ่ย
อู้ได้หนึ่งกิโลได้เท่าทุนพอดีเออหนึ่งกิโลหนึ่งขีดพันหนึ่งร้อยมิลได้กำไรแค่ร้อยเดียววันนี้
ดีแล้วไม่ขาดทุน
อย่างน้อยอยากได้กำไรสักสองสามร้อย แล้วเก็บอันนี้ไปทิ้งลงชักโครกเดี๋ยวเราต้องลงบันทึกไว้ก่อนว่า ได้หนึ่งพันหนึ่งร้อย ได้กำไรหนึ่งร้อย ลักษณะน้ำก็เป็นสีเหลืองใสก็ลงไว้ด้วยถ้าเป็นเหลืองขุ่นนี้ต้องได้ไปหาหมอเลย เข้าโรงพยาบาลเลยอันนี้คือ เสร็จสิ้นกระบวนการ ล้างไตทางช่องท้องในวันนี้ เดี๋ยวทีนี้จะทำแผล เดี๋ยวสต็อปไว้ก่อน